วันนี้พี่น้อยจะพาทุกคนห่อปอเปี๊ยะทอดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะต้องขออภัยด้วยที่พี่น้อยอ่ะไม่ได้กดวิดีโอในช่วงที่ผัดไส้ให้ทุกคนดูนะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอชมคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวพี่น้อยจะทำให้ดูนะทุกคนอัตราส่วนผสมการผัดไส้นะคะ ก่อนที่เราจะไปห่อนะคะ เราก็เตรียมไข่ด้วยกันหนึ่งฟองนะคะ
เปี๊ยะของเรานะทุกคนเดี๋ยวพี่น้อย
แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ แผ่นตัวนี้ใช้ดีเหนียวนุ่มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพี่น้อยทำงานร้านอาหารเนาะก็จะทำทีเยอะๆ สองร้อยสามร้อย ชิ้น แล้วก็ไปแช่ฟิตนะทุกคน เมื่อเราเอากลับมาทอดใหม่เนี่ยแผ่นจะไม่แตกเลยนะคะ แผ่นยังอยู่สภาพเดิม ทอดแล้วทุกชิ้นสวยงามทุกชิ้นเลยนะคะ วิธีการห่อก็ง่ายๆแบบนี้เลยทุกคน อัตราส่วนผสมพี่น้อยจะใช้หนึ่งช้อนต่อหนึ่งแผ่นนะคะ เพราะว่าปอเปี๊ยะของเราจะออกมาชิ้นขนาดเท่ากันพอดีเป๊ะๆนะคะ นี่เลยเราก็ห่อสวยๆแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็ใช้ไข่ปิด เพราะเพราะว่าถ้าเราใช้น้ำเวลาเราเอากลับมาทอดบางทีมันอาจจะแตกนะคะ พี่น้อยก็จะใช้ไข่นะคะ ไข่แดงไข่ขาวนะคะ ผสมกัน หรือใครจะใช้แต่ไข่ขาวก็ได้ ใช้ไข่แดงก็ได้ เอาที่สะดวกเลยนะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ นี่เลยเราก็ห่อสวยๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งชิ้นนะทุกคน พี่น้อยจะห่อแบบนี้ทุกชิ้นขนาดเท่ากันหมดเลยนะทุกคน วิธีการห่อก็ง่ายๆนะคะ เราห่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าใครที่ทำงานร้านอาหารนะก็จะทำแบบนี้เหมือนกัน ห่อทีเดียว สองถึงสามร้อย ชิ้นนะคะ แล้วก็ไปแช่ฟิตไว้แล้วมันจะสะดวกสบายเวลาลูกค้าเข้ามาเยอะๆ เพราะว่า ร้านอาหารนะลูกค้าก็จะมา
ก็เราทำอาหารอยู่ต่างประเทศ
สองถึงสามชั่วโมงนะคะ เราจะ
เราไม่ต้องไทยจ๋าทุกคนเราสามารถปรับเปลี่ยน
ไม่มีเวลาห่อ เป็นชิ้นๆ ถ้าเราไม่ห่อแช่ฟิตไว้แบบนี้นะทุกคน
ได้เพราะว่าบางที ทุกอย่างมันไม่มีเหมือนที่ไทย
ห่อไปเรื่อยๆนะทุกคน ทุกคนเห็นไหม พี่น้อยจะตักทุกชิ้นหนึ่งช้อนด้วยกันนะคะ ห่อไปเรื่อยๆ ห่อไปจนหมดแผ่น วันนี้ก็ทำเยอะหน่อยนะทุกคน ก็ทำประมาณ สามร้อย ชิ้นต่อหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็ห่อกันไปเรื่อยๆ ห่อจนชินนะคะ ทุกชิ้นนะคะ ชิ้นเท่ากัน สะดวกสบายมากๆเลย ใครที่ อยากได้สูตรเอาไปทำขายนะคะ เพื่อหารายได้เสริมก็เดี๋ยวรอดูคลิปหน้า พี่น้อยจะทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนดู เพราะว่าวันนี้ก็ถ่ายคลิปเหมือนกันนะคะ แต่ว่าลืมกดนะทุกคนต้องขออภัยจริงๆนะคะ ห่อจนหมดแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ พักไว้ให้เซ็ตตัวพี่น้อยก็จะแพ็ค หลังจากนั้นเราก็นำมาทอดพร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าสีสันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อยากพี่น้อยทำคลิปวิดีโอแบบไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ